สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ช่อง Maneechai สตอรี่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะได้มาออกกำลังกาย และถ่ายวิวสวยๆริมคลองให้ทุกๆท่านได้ชม ไปชมด้วยกันนะคะฉายก็จะเดินออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็พร้อมถ่ายภาพวิวสวยๆให้กับ FC ทุกๆท่านได้ชมกันด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ร่มรื่นเงียบสะดวกสบายเหมาะสำหรับออกกำลังกายนะคะ ทุกท่านยามเย็นนะคะ ยามเย็น แล้วก็ กดไลค์กดเลิฟให้เพื่อนด้วยนะคะ ช่วง5 โมงเย็น ก็เป็นคุณเจมส์จิราได้ขึ้นนะคะ ก็ได้กดเลิฟให้แล้วนะคะ ไปชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่านถ่ายวิวสวยๆได้ออกกำลังกายไปด้วย โอ้โห ไม่อยากเชื่อแล้วนะเนี่ย มีความสุขถ้าไม่มีแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ออกกำลังกายด้วยกันวันนี้ก็จะมาไกลหน่อยค่ะ วันนี้จะได้เดินให้ได้นานที่สุดนะคะ ในการออกกำลังกายเป็นแบบบรรยากาศเรียบง่ายเงียบ แล้วก็เย็นสบายค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ มองสุนัข
อยู่ข้าง
แต่ก็กลัวโดน
โดนงาบ
<laughs> ต้องหันหลังกลับก่อนนะมั้งก็กลัวอยู่นะคะ เดี๋ยวไปอีกทางนึงนะคะ กลัวค่ะ <laughs> อ๋อ รอคนข้างหลังกำลังเดินมา จะได้มีเพื่อนเดินไปด้วยกันนะคะทุกท่าน กลัวน่ะ เนี่ยกลัวน้องข้างหน้าน่ะ ก็น่ารักอยู่นะคะ มองหน้าเชีย มองหน้าเชียเลยเดินต่อไม่ได้นะคะทุกท่านกลัว รอเพื่อนข้างหลังก่อนค่ะ รอเพื่อนข้างหลัง
ค่ะ ลมเย็น
สบายมากเลยค่ะทุกท่านค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ
ทุกอย่าง
ค่ะทั้งหมด กลัวน้องหมาค่ะเลยคอย
คอยไปด้วยกัน
กลัวเจ้าตัวนี้ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะทุกท่าน เดี๋ยวรอชมคลิปข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ